HacLiT。
ค่อยๆไปทีละคน
เฮ้ยมีเด็กด้วยเด็กจับมือกันน่ารักเลย
ค่อยๆไปทีละคนไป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 
มันห้องสควิดเกมเลยอะที่มันเกมน้ำตาลอะ
นี่ไงไอ้เททับบี้เนี่ยที่มันติดอยู่ตรงลูกโป่งเนี่ย
เออว่ะ
ตรงทิศเนี่ย
น่าใช่เลย
เกมเพื่อห้องสควิดเกมเนี่ย
ไอ้เหี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่เด็กจับมือกันน่ารักนะเห็นเด็กเห็นรูปหัวตรงกลางปะอันเนี้ยคือเด็กที่โดนบูชายัญเว้ยในหมู่บ้านหมู่บ้านคำสาปนี้
อ๋อ
โอ้โหเกินไปเพื่อน
อืมบูบูชายัน
เหี้ย
กดเข้ามา
เปิดเปิดมาเพื่อน
กดเข้ามาแล้ว
โอ้ยแล้วพระอาทิตย์แต่งหน้าด้วยเหรอทาปากแดง
อ้าวกดกดเข้ามาแล้วเพื่อน
เอากูเข้าไปแล้วเหมือนกัน
โอเค สวัสดี
Entering the Fun House
เว้ย
ไอ้พวกคุณมันมีมันมีทางมันมีทางไปท่านซ้ายด้วย
นี่อะไรรถรถของเล่นตัวตลกมีเลือดอยู่
กูเล่นเกมผีหรือมินิเกมเนี่ย
เลิฟลาเอ้ยไม่ใช่
พอครับ จำได้ไหม
แลน
เอ้ยเห็นตัวอักษรหรือหรือว่าเราต้องทำตัวอักษรกลับขึ้นไป
กำแพงซ่าปะอันเนี้ยอันนี้กำแพง
เฮ้ยนี่ไง
มันเลิฟ
ซ่าปะ
ชื่ออย่างในนี้ดูเป็นของปลอมมาก
เออ
ละละเลิฟเลิฟแลนด์เนี่ยเพื่อนมันต้องเลิฟ
มันชื่อเลิฟโอ๊ตปะ
นี่ไง
แลนด์ไง
เลิฟแลนด์เลิฟแลนด์
เออเลิฟแลนด์เลิฟแลนด์จริงๆด้วย
N N D หล่นอยู่เนี่ย
หมวกของพนักงานเตาเผา
เชื่อ
หนึ่งเก้าหกศูนย์ตุ๊กตา
ผมเลยจริงประสบการณ์แกตทีแกตสอง
เกลียดเชื่อมโยง
นี่ไงเนี่ยเอ็นกับดีตกอยู่ตรงนี้
อ่ะอ่ะ
มีมีรถของเล่นที่เปื้อนเลือดด้วยตรงเนี้ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ไหนไม่เห็นมีเลย
เอาล่ะ ไอ้เหี้ยเดินไปเลยเหรอเหี้ย
อ๋อนี่คือเขาวงกตเหรอ โอ้ยเพื่อนมันมีตัวในเขาวงกตด้วยนะมันจะมีเหมือนเหมือนตัวแบบมีกระโปรงอ่ะเฮ้ยนี่ลินดานี่ว่ะ
เกือบไป
ลินดาเดินในเขาวงกต
นั่นแหละห้ามต้องให้ต้องห้ามให้ลินดาเจอปะอย่าให้ลินดาเจอ
ไหนอ่ะ โอ้ยช้างเย็ดเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช้ปืนไม่ใช้ปืน
อุ้ย
ปืนเดียวโอ้โห
<laughs>
ตัวอะไรก็ได้ห้ามไม่ใช้ปืน
โอ้โห กูกำลังแลบลิ้นใส่เลย
มาไหมอ่ะ
พี่ต้น ในฐานะที่พี่ต้นเป็นคนที่กล้าหาญที่สุด
อุ้ยเอาจะ
โอ้ แบบ
กลับประตูได้เปล่าอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนรู้จัก
กูมีกาน้ำอยู่หรือว่าเอาทุบหัวดินดาได้วะ
<laughs>
เดี๋ยวกูลองวิ่งงงมันโดน
กูโดนลินดาฆ่าอะไรไป
โอ้โห
เฮ้ยใครเดินมาทางทาง
เหี้ยตันตันตัน
ตันหมดเลยโอ้ยมีเทเลทับบี้ด้วย
อ้าวกูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว
ฮะ
วิ่งไงอ่ะวิ่งทางไหนอ่ะ
ทางไหน
อ่าตรงมาใช่ปะแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายสุดอ่ะ เลี้ยวซ้ายใช่ปะซ้ายแล้วก็มันจะติดติดอ่ะคือ ซ้ายซ้ายก่อนแล้วก็ตรงมานิดนึงแล้วก็ขวาแล้วมันจะมีม้านั่ง
โอ้
โดดข้ามม้านั่งมา
ย
โอ้ยมันยิงยับเลยพี่กูกลับทางเดิมก่อนเออ
ใช้ปืนเก่ง
คือมันอยู่ซ้ายอ่ะมันดักอ่ะ
ไม่มีหัวนะ
ไหนวะทางไหนวะ
เออไม่มีหัวแล้วไม่มี
เนี่ย
หาไม่เจอ
หัวแล้วแหละ
เด่นเลยเด่นเลยที่
วะเพื่อน
อันนี้อันนี้
ไม่มีหัว
นี่อะไรอ่ะโอ้สวัสดี
โซกูจองอันนี้แล้วกัน กูจองอันนี้แล้วกันโซ
ใครกัน
ไปทางไหนอ่ะเพื่อนกูยังไม่ไปเลย
อ๋อเราเราซ้ายสุดตรงไหนอ่ะเอากูโดน
เป็นนี้อะไรกุ๊กเต้นเหรอเบสดูบอลรถดูบอลรถเย้
ไอโยวัสซับไอโยวัสซับ
เอ้ยเจเรียโบ
วัสไปเลยป่ะไปเลยป่ะ
ฮะ
ไปเลยป่ะ
ฮะ
เหลือใคร
มันมันกดคุยกับเดโบราได้นะ
เฮ้ยลองหาของก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราต้องใช้อีก
อ๋อเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
คุยกับใครนะต้นก่อน
มีรู้เพื่อนแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเหลือใครอ่ะ
ไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวใครมึงคนได้เนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้ด้วย
เดี๋ยวแล้วตัวนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะเฮียท่าดูดูดูท่ามันดิ
กดหน้าลิงด้วยเหรอ มีรูด้านล่างถ้าเป็นชิ้นส่วน
ไอโซชอบ
โคตรดีอ่ะ
แรมไม่ใช่
ไอ้แค่ดูดิ
มันจะสวบมันจะสวบเหรอวะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
แรม มีรูด้าน
เดี๋ยวตัวเนี้ย
ล่าง
สวัสดีฉันชื่อเดโบเกรสอามันซาบอกกับฉันเรื่องนายแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมีประตูตรงนี้ด้วย
เอ้ากูกดเข้าไปแล้ว
เหี้ย ดูดูแม่ง
นายจะ
ไป
The Fun
ช่วยพวกเรา
กด
House Movie
ฉันผมว่านะ
เข้าไปแล้วเข้าแล้ว
เพื่อนกูว่าห้องโล่งๆอย่างเงี้ยต้องมีตัวเฮียอะไรเดี๋ยววิ่งมาเล่นเราอีกเชื่อกูปะ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกูกูเอาเงินเดิมพันเลย ห้องโล่งๆอย่างเงี้ย ไม่มีทางที่มันจะสร้างห้องโล่งๆอย่างเงี้ยมาให้เราหาของเล่นหรอก
โอ้ แล้วเดินแล้วเสียงไม้กระทบโอ้โห
ชัดเลยอย่างเงี้ยแต่ต้องมีตัวอะไรวิ่งมาหากูรออยู่บนรถละอ่ะพวกมึงเชิญ
มันเหลืออะไรเหลือพระอาทิตย์ป่ะด่านอย่างนี้ก็ได้มีพระอาทิตย์อยู่ป่ะ
กูว่ามีตัวอะไรในทรายแน่เลยโซ
พระอาทิตย์ป่ะพระอาทิตย์แบบพระอาทิตย์หน้ายิ้มอะ
กูต้องเฝ้าปิงอ่ะดิพวกมึงไปลุยกันเลย กูบอกป้องปิง
เราปิงเราปิงเราปิง
กูบอกป้องปิงไงเรื่องใส่จะสลัดแล้วแล้วถือไฟฉายไม่อย่างเหมือนเหมือนยังเหมือนปืนอ่ะ ไม่ใช่ไปเปิดบ้านแล้วมันมีตัววิ่งแล้วออกจากบ้านนะ
ไม่ใช่ช็อก
ไอ้เหี้ยกูช็อกเลยละ
เฮ้ยให้เกียรติลูกดอกอะ
อ่า รู้แล้วอะไรลูกดอก
อาจจะเป็นประโยชน์ต่อ
ปลา
เปิด
อันนี้ทุกต้องปาต้องทำอะไรให้แตก
ได้ด้วยปลา
โอ้นี่ไงกดหนึ่ง
กูถือ
อ๋อแต่กดเลขสองมันกลายเป็นพิมพ์อ่ะไม่ใช่พิมพ์กูจะไม่พิมพ์ดิกูจะกดลูกดอกดิพิมพ์อะไรวะ
กดครับ
แล้วปาได้รัวๆเลยเหรอ
ปลาใส่อีนางลินดาเมื่อกี้ได้ปะ
โอ้
กลับไปดิ
<laughs>
มันนุยเตนเหรอปิง อุ้ย
จอห์นวิกยังฆ่าคนด้วย
มี
เฮ้ยเ
นี่ได้เลย
มีแหม่มด้วย
ดี๋ยวนะนี่รูปหัวใจอันนี้รูปหัวใจรูปหัวใจนะเพื่อน
ไอ้การไอ้ไพ่พอดีมันมีหายอะไรสักอย่างแน่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจูดี้
วิ่ง
อ๋อ
ลูกดอกลูกดอกลูกดอกไง
เอาดิเอาดิเอาดิอยู่ไหนวะ
มันตามหลังกูอยู่เนี่ยเอ้ย
เอ้าอยู่ไหน
อะไร
สิบบอลลูนให้ปลาลูกดอกใส่สิบบอลลูน
โอ้นั่นไงบอลลูนอยู่ข้างบนโหเหมือน
โอ้โห
เฮ้ย
เราต้องหนี
เฮ้ยโดนหนึ่งอันแล้วกูโดนหนึ่งอันแล้ว
สวยเพื่อน
โอ้ยโห
สอง
สองสาม
กูโคตรแม่นอ่ะ
สามสี่
สี่
หรือที่อะไร
ห้า
เฮ้ยออกมาเยอะเลยอย่างงี้ก็ชิลดิ
ชิลเลยดิโอ้ง่ายโอ้
โอ้โห พวกมึงชิว
เมื่อวานกูลั่นอยู่ไงสามเจ็ดตัว
พวกกู กูหนีตาย
เดคอมีก๊อตโอ๊ย จะหมดแล้วมั้งเนี่ย
อ่ะเร็วเลยมาละ
อันนี้ดอกเท่าไหร่ยี่สิบบาทสามลูกป่ะเนี่ย
โอ้กูโคตรแม่นเลยว่ะ
หมดแล้ว
เขาก่อนละกัน
แม่ประตูประตู โหเพลงเฮีย
โห
เพลงไม่เจี๊ยกเจี๊ยกว่ะ
โห
โอ้โหหนีจากตรงนู้นมาเจอตรงนี้โอ้โหลานกว้าง
ทำไมกูเข้าไม่ได้อ่ะ
มาติดเปล่า
ประตู เฮ้ย
โอ้โหกว้างจัด
โอ้โห
เกต
อะไรวะเนี่ย
เกตหรือใครวะดูข้างหลังดิดูข้างหลังดูข้างหลัง
ปาลูกโป่งอีกเหรอปาปาลูกโป่งอีกเหรอ
เนี่ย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 ในห้องเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เป็นหลักไง
ตัวอย่างใหญ่อะอะไรอะ
ไหนอะอะไรก็ไม่เห็นอะไรเลยโอ้โห
ดักโซวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปแค่ขอบไปเฉย
ลานบอสด้วยลาน
เพื่อน โอ้โห
ไม่
บอสด้วย
โอ้โหมันโคตรลานตีบอสอ่ะมึงดูพื้นที่ดิ
รถไฟ
เออ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วอะไรเดี๋ยวมันจะปล่อยให้มันหลุดมาหาเราเว้ยแล้วเราก็ต้องสู้
เออมันพังกำแพงมา
แน่ๆเลย
รู้เฮ้ย ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้อยู่ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรตรงกลางอะ
หลุม
มีกาน้ำอยู่อ่ะมันทำอะไรได้บ้างวะ
ทั่ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะมาไกลได้ขนาดนี้
ลินดา
ไอ้เหี้ย
ดูเหมือนว่าเธอจะผ่านพวกแถบของฉันมาแล้วก็ยังมา มีโอกาสมายืนอยู่ที่นี่นะใช่ป่าวะ
มันมีแปลไทยด้วยอ่ะเดี๋ยวกูอ่านเดี๋ยวกูอ่านให้กัน
อ่านไม่อ่านไม่ถูกอะเออโอเคอ่านอ่านนะ
<laughs>
ขอ acting เลย
ไม่มีอะไรที่คุณสามารถอยู่เราได้ตอนนี้จูดี้เอ้า
<laughs>
เอ้ยอ่ะฉันตามหาคุณหาคุณต้องการอนาคตของคุณไม่สอดคล้องกันถ้าแปลทรานสเลทปะเนี่ย
มันบินได้ด้วยไอ้เหี้ยมันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะเอสคานอ
เอ้าเอ้า
ตาม
ไอ้สัตว์
เราไปปราสาท
ฉันมาถ้านายกล้าพอ
Follow me if you dare your future is non-existent ตามฉันมาถ้าจะที่นะอ่ะถ้ากล้าพอ
เอาดี
ถึงแม้ว่าอนาคตของคุณจะไม่มีก็ตาม
เหรอลงมาข้างล่างอ๋อ เอ็นวีคาสเซิลปราสาท
ไอ้สัตว์
โอ้
มึงเห็นแมงมุมปะกูว่าจุดจบของเราคือไอ้ไอ้นั่นแหละ
ไหน ไหนแมงมุมวะ
ไม่ไอ้ตัวเมื่อกี้ที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะตอนตอนดี
อ๋อ เออมันอาจจะส่งมาปล่อยตรงนี้ก็ได้นะ
ก็คงงั้นอ่ะ
มันเตรียมมันเตรียมก่อนเลย
เตรียมพร้อมเลยอ่ะพร้อมมาแล้วอ่ะ
นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
แล้วมันต้องเดินไปไหนอะข้างบนปะปราสาท เนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนเดินได้นะทางเนี้ย
เออนั่นนะขึ้นขึ้นมา โอ้
เมื่อกี้บอกว่าเข้าปราสาทด้วย
ใช่
นี่นี่นี่
เนี่ยเนี่ยมีมีแสงมีแสงขึ้นมาอยู่
นี่อะไรอ่ะปึ๊บ
บอสไฟเพื่อน
โอ้โห
ไอ้ไอ้ห้องหมากรุกก็แค่แค่น้ำจิ้ม
อ๋ออ๋อขึ้นไม่ได้ขึ้นไงอ่ะ
โดดโดดเรื่อยๆอะ
เนี่ยโดดโดดเท่ากัน
ไม่ขึ้นแต่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อะไรวะ
ปราสาทอยู่ไหนวะ
ฮะ How
ต้องตามไปสีตรงนี้
ขึ้นมาได้
ไหน
นู่นนะเจอ
แล้วขึ้นมาได้แล้ว
อ๋อ
แล้วนู่นปะ
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยเราเดินขึ้นมาข้างบนแล้วอ๋อมีทางไปต่อนี่ไงหน้าเบสเลย
ไปไปไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องตามสีทองทองนี่ไปปะ
มีปะต้องขวดโหล ต้องตามไฟ
ขวดอะไรอ่ะขวดอะไรเหอะแล้วนั้นอะไรลอยอยู่อ่ะลูกโป่งเหรอลูกโป่งรูปดาวหน้ายิ้ม
โอ้ลูกโป่ง เนี่ยอาจจะต้องตามขวดมาแล้วเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้คนหลอน
เฮ้ยอะไรเอ้ยหน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้
นี่นี่ไงมีทาง ใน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 
หน้าไม้ซื้อเปล่า
โอ้โหสี่ร้อยโอ
นั่นแห้ละว่าแล้วหน้าไม้ซื้อ
โอ้ของเสีย
โอ้โห
แสดงว่าบอส
อ่
ตังค์
ไฟ
บ
า
อ่
อสไฟ
บอสไฟมาแล้วจ้า
า
หน้างานกูอยู่ตรงหน้างานอ่ะ
เฮ้ยนี่มันไอตัวนั่นปะโซที่ ไอข้างหลังเราเมื่อกี้
ก็ใช่อะดิ
เอาเพื่อนกูวิ่งผ่านมาแล้วอ่ะอยู่ตรงสะพาน
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ไอไอ
อย่า
เฮ้ยมันมันล้อต้นไม้ได้มันล้อต้นไม้ได้เพื่อน
เบสฉาดจริงนะมึงอ่ะ
เฮ้ยเออ
ไอ้กูก็มาทางนั้นเหมือนกัน
ล้อล้อได้จริง
ไอ้ปิงตัวกูใหญ่เกินไอ้รูต้นไม้อะเอาได้ละ
เฮ้ยเนี่ย
เนี่ย
บอกมาแล้ว
มาหาเกตละ
ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย
เอ้าเหลือเหลือ
easy
ไหนพวกมึงอ่ะไอเบส
ใครอะ เนี่ยเนี่ยเหลือ
ไอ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 เบส
ต้นไม้
เบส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 
ตูดใหญ่เราแล้วนะไอเบสตูดใหญ่เราแล้วนะ
ไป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 เฮ้ย ไม่ใช่มันจะให้วิ่งหนีเหรอ
bro I'm stuck
ก็ใช่อะดิหนีเร็ว
สะพานที่ไปหออะไรฉา
อ๋อนี่ไงจะไป
เร็ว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 
อุ้ยนี่โอ้โหนี่มันไม่เหมือนลูกบอลละ
วิ่ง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 
วิ่งกระโดดให้กับเร็ววิ่งกระโดดให้กับเร็ว
เฮ้ยดูดูข้างทางเอ้ยโอ้โหอะไรห้อยอยู่อะ ข้างทาง
ไหนมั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 นมาเลยชิวค่อยๆเดินก็ได้
เนี่ยเนี่ยเราแวะข้างทางก่อนแล้วได้
ไม่สามารถทิ้งไว้จนกว่าจะมีวุฒิทั้งหมดสอง
อ้าวต้องกลับไปเหรอ
อ่า
เออต้องไปหากลับไปหาอาวุธ
เจนเลยนี่คือต้องต้องกลับไปหานรกสินะ
ก็เหี้ยละ
ไม่ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ยเกินไปพี่ชายกัดเราไปเลยดิ
ไอ้ต้นก็เติมเลยดิถ้าอย่างนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเกมนี้โรบักแพง
แสดงว่ามันอาจจะต้อง ต้องล้อต้นไม้ไปเว้ยล้อต้นไม้เมื่อกี้กูล้อต้นไม้ได้
ไอ้ต้นมึงต้องรอให้พวกกูอ่ะดูจากทรงละโอเคคุณละ
ต้นไม้ไหนวะ โอ้ย
ไม่มันล้อขอบขอบแบบล้อมันจะเหมือนต้นไม้ไอ้ทองทองอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว บนกะโหลกมันปะเนี่ย นี่ไงบนกะโหลกเพื่อน
อ๋อตอนที่ตอนที่มันโจมตีมันจะมี
อะไรอ่ะ
delay ขึ้นมาเว้ยเราต้องให้โจมมันโจมตีก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูล่อมันให้ก็ได้แล้วพวกมึงเก็บนะเน่เน่เน่กูล่อให้แล้วเอาเลยเอาเลยเก็บเลย
แทงแทงแทงเออ
อีค้างอีค้างได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ก็
อุ้ยโอ้แล้วอากาลี
ใช้ ใช้สองชิ้นใช้สองชิ้น
เออกูได้กันเรื่องเหมือนกัน
ได้มาแล้วอ่ะเพื่อน
เออกูได้มาแล้ว
สองอันเลย
ไม่
โหโคตรเท่อะอาวุธอ่ะ
เนี่ยกดเลขหนึ่งดิสัตว์เทพสัตว์
ได้เคียว
อุ้ยเลขสามเลขสามเป็นดาบ
กูได้สองอันเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
คว้างใส่หัวมันได้ไหมคว้างใส่มันอ่ะเพื่อน
ปลาแล้ว
อย่า
มาดีหวากูไม่กลัวมึงอะไรลูกลี่
ไม่แล้วกดเลขสองมันกลายเป็นเดินเอ้ยมันกลายเป็นช่องแชทอะมาทำทำไมวะ
ไม่ใช่ของกูไม่เห็นเป็นเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนภาษาเลย
ไม่นะ อ๋อกูไม่เป็น
มา
โอ้โห
เปลี่ยนภาษามั้ง
ทำไมเลขสองมันมันจังอ่ะนี่เลขหนึ่งดีกว่าหรอ
ใช่ปะ
ตัวมันได้ด้วยเหรอ
Starburst Stream โว้โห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 เฮ้ยขี้
ทำไมกูโดนมันมันช็อตอ่ะ
ไม่เปลี่ยนภาษาได้ปะ
ขวาได้ด้วยโซขี้ขวาได้ด้วย ผู้เจาะผู้เจาะเฮ้ย เฮ้ย มันว่ะ
เออเปลี่ยนภาษา
มันไม่ใช่เกมผีอะเว้ยมันคือเกมต่อสู้
ได้ แต่มันมีไอช่องนั้นขึ้นอ๋อได้ละเออ
<laughs> ไปไป
ต่อจากนี้ไม่ใช่แล้วเกมผี
เปลี่ยนภาษา
ไปไป
กูปาไอ้ที่ใส่มันรัวๆเลยอ่ะเพื่อน
ไปไปเพื่อน
เออพวกหนีเหอะ
ปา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 
อยากสู้แล้ว
นี่คือทำมันให้เราเก็บอาวุธไปสู้กับลินดาแน่เลย
เดี๋ยวอ่ะ
ไปไงอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนไอไอ
ต้องปาหอก
อ่าเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไอเคียวอากาลีอ่ะมันกดมันกดกระโดดแล้วอีไอกระโดดแล้วคลิกขวาเลยด้วย
อ่าเนี่ยเนี่ย
ที่ไหนเนี่ยนี่อยู่มีวุฒิ
เอาเข้าไงอ่ะ
ไม่ต้องต้องถือเอาอาวุธมา
ต้องต้องเอาไอ้นี่ก่อน
อ๋อโอเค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 
ก่อนต้องไปถืออาวุธอะ
เฮ้ยอะไร อ๋อมันอ๋อมันเป็นสีนี้เหรอนึกว่าสีฟ้า
เออสีสวย
เย้เชยตายชิบหายอยู่เถอะ
พวกกูถือไอ้เคียวนี่ดีกว่า
เฮ้ยมีทางไหนเดีย นี่แหละ
ไปเลย
ไม่ต้องพูดมากครับไม่ต้องพูดมาก
ไอโซอยู่ไหนอะไอโซอะ
ฟูฟู
กูกูมีอาวุธอ่ะ
ไอโซอะ
ฟู
เพื่อนไอโซอะ
เฮ้ยมันมีที่ให้แอบด้วย
ตัวไหนอ่ะ
เข้าประตูไงอ่ะ
กูชิ
ไอ้ไอ้นี่
ไอกด
ต้องไปถืออาวุธอะต้องไปถืออาวุธก่อน
เออ เฮ้ยมีมีฮิวมีฮิวมีฮิว
โนซี
อ๋อไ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 อดาบนั่นคือระยะไกลใช่ปะไอเคียวคือระยะไกล
เออ
เหมือนมีตัวอะไรเดินอยู่ข้างใน
เออ
ไอ้เหี้ยมองดูลำบากว่ะ
ไอเหี้ยตอนนี้กูตอนนี้กูไม่กลัวลินดาแล้ว
เฮ้ยนี่อะไรวะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
มาดิลินดาไอสัตว์
เฮ้ย
อ๋อเพื่อน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
กูเดินมาสู่ทางแล้วเป็น
เอากูเดินมาคนเดียวนี่หว่าชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ไม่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 กูอยู่
ไม่ไม่ไม่คือกูเจอผี
อยู่คนเราอยู่คนเดียวเว้ยเฮ้ยเรา
ไอ้ใครเนี่ย
ไม่นี่ไอเบสไม่อยู่กับกู
เฮ้ยตัวนี้มีฮิวด้วยเบน
เสียงอะไรอ่ะ
นี่ใครเนี่ยไอ้โซหรือปิงวะ
กูนี่
กูกูกู
กู
กูอยู่กับใครดิ
นั่นอยู่ฮิวอ่ะมีฮิวอ่ะ
กูกับเบสเบสกูกูไอสัตว์
อ๋อเห็นแล้วเนี่ยต้อง
โอ้ยหนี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 
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยมีตัวลองสู้ปะ
สู้สู้สู้ปาปา
เราหนี
มีอาวุธก็
ปาปา
เออช่วงนั้นอะ
ชิลดิ โดนฆ่าไม่เป็นไรมีอาวุธปะอย่างน้อย
โอโอเคโอเคฮิวแล้วฮิวแล้ว
มีฮิวฮิวคือไงฮิวไหนวะไม่เห็น
ปาใส่ปาใส่อิน
ไม่ การน้ำกู
เออ
เฮ้ยไอ้นี่มันจูดีนี่หว่า
อันนี้
มึงโผล่มาดิ
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
ซอซอเกโยอ๋อ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอ่าจบแล้วเหรอ
อ้าว มาจังอะ เรือมีหลาย
เรา
สะพาน
คนวะ
เราคนเยอะ
เอาคือเอ็นวี ไปสะพานได้แล้ว
ไอ้ยลุมลุมศพมันดิซ้ำศพมันดิซ้ำศพมันดิ
โอ้ยเจ้าโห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  ฟันฟันฟันอืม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 
เออเออทำส่งมัน เหมือนแมงป่องเลยอะ
ไอ้เหี้ยเก่าเหรอเก่านักเหรอฮะ
อืมอืม
คือกูทีแบ็กไอ้เหี้ย
ไหนอะ
เดี๋ยวนะสะพานอยู่ไหนอะ
ไหนต้องอีกฝั่งหนึ่งวะ
ไหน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 ทางไหนอะ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่าพวกกูมีอาวุธ
ขี้ขวาวิ่งโคตรไวอ่ะอันนี้ไงนี่ไงสะพาน นี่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 
อ๋อนี่นี่นี่เจอละ
โอ้ดูสะพานเอ้ยสะพานมีสองฝั่งเหรอ
ฮะ เฮ้ย
ดิดู
อ๋อมันมันจบกันมันจบกัน
อ๋อ ไปเหมือนกันเว้ยน่าตรงไปวะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยยาน
เฮ้ย
ปามาดิปามาดิปามาดิ
ปลาปลาหอกใส่เลย เออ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 
ปลาหอกไว้จุดนี้ต้องปลาหอกแล้วล่ะกูว่า
แชมเบอร์
การพนันคือศพของจูดี้ทำลายมัน
นี่ไงนี่ไงมันมันให้ทำลายตา
อ๋อย
ลายตาลง
อ่ะ
ไหนตาวะ
ตาเพื่อนเลยลงตาไหนแล้วไหนตา
เรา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 อยู่เดินบนสะพานไปเรื่อยๆปะแบบเนี่ย
วนวนวะวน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 
ว่างานว่า อ๋อวนหาตามันวนหาตามัน
วนวนหา
เลงหัวเพื่อนเลงหัวมันร้อยห้าสิบถ้าโดนหัว
เฮ้ยอะไรไม่ปอแปะด้วยอ่ะกูโดนไม่ปอแปะอยู่
เฮ้ยนั่นไงไอ้ลินดา ลินดามันอยู่ข้างบน
อ๋อลินดาลินดานั่นไงมันยิงปืนอยู่
นี่ไงปลาปลาใส่
มันยืนมันยิงปืนอยู่มันยิงปืนอยู่
ไหนวะ อ่าไม่เจอ
นั่นน่ะนะเขายิงปืนอยู่ข้างบนอ่ะ โอ้โหมันยิงยับเลยอืมอืม
มันยิงกูนี่
แล้วแล้วตาไหนอ่ะมันให้เรา
อ๋อ
เฮ้ยหลบโอ้เจาะอืมดอทดอทหลบ
อ้าวตายเจอกูไง
โอเค
นี่ไง ก็มาดี เฮ้ยนี่ไงเราช่วยจูดี้ได้แล้ว
อุ้ยหน้าแบบไอ้นี่เลยอะหน้าแบบไอ้ที่มันทำแบบเกียร์แชทอะ
โอ้ สุดยอดไปเลยฉันรู้สึก
ที่แบบทำทำหน้าเกียร์แชทนี่หว่า
ขอบคุณนะฉันไม่เคยรู้สึกเหมือนจะมีชีวิตอย่างนี้กันเลย การเดินทางที่สนุกมาก
เปิดไปเพื่อนไป
อ่ะ ไม่เคยคิดว่าฉันจะได้กลับมา มีตัวตนอีกครั้ง กลับมาโลกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้วฉันจะไปเป็นคนที่ดังที่สุดบนโลก เอาเนี่ยเอ็นวีเข้าสิง คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นหรือไง นี่มันคือความผิดพลาดที่เธอทำมาเพื่อขาฉัน
ฮะน่าจะบอกนี่ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของเธอมากกว่า
เออก็ก็ใช่ไง ลืมก็ลืมขอโทษขอโทษ ตอนนี้ฉันมีพลังมากกว่าเธอแล้ว ตอนนี้ฉันควบคุมมันสมบูรณ์ <laughs> โดยการดูดพลังของ ลินดามา และฉันก็จะกลับมา ที่หอลวิวูดของเรา โชคดีละกัน ลินดาและฉันจะกลับมาบนโลก ในไม่ช้านี้ จะไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่าเธอจะ หยุดฉันได้ อันสุดท้ายแปลไม่ออก
ฮะ
อ่ะ
ปีศาจอิจฉาฉัน
เออ เออปีศาจอะไรเนี่ย
แต่รู้อะ
เอ้ยไม่อิจฉาอิษยา
เอ็นเวียอะไร
อืม
ลืม
และ เอ็น วี เอ็น วี นี่อารมณ์แบบย่อมาจาก Envious ป่ะปีศาจปีศาจของความริษยา
อิจฉาอิจฉาปะวะอิจฉาก็
เอ็น
อ๋อ Envy Envy น่าจะย่อมาจากมันน่าจะแบบอารมณ์แบบ
เหมือนกันนะวะ
อีปีศาจริษยาเพราะว่าเพราะว่าไอ
ไม่ได้ย่ออะไรเอ็นวีอะไร
เอ็นเอ็นวีเป็นคำนามเว้ยเอ็นวีเป็น
เอ้ยนี่ไงฮอลลีวูด
คำศัพท์
แต่มันริษยานี่ใช่ป่ะเพราะมันริษยาจูดี้
ว่าจะแคลิฟอร์เนีย
เออใช่
เนี่ยคาซีน คือมันริ
แทงคิวลินดา
เออ มันอิจฉาจูดี้
เอ้ยมันเขียนว่าจูดี้ return red carpet
เหมือนเป็นซาตานปะเอ็นวีอ่ะ
เออ
พรมแดงเหรอ
ไม่ซาตานซาตานคือ anger เว้ย
ไม่ก่อนหน้านี้เป็นอีก่อนอีก่อนที่จะเล่น episode เนี่ยมันมีพวกทฤษฎีโลกคู่ขนานเลยไม่รู้ด้วยแบบเป็นแบบ
ว่า
ทางโลกโลกอีกโลกหนึ่ง
ที่แบบเอาวิญญาณไอเอาปีศาจ
นี่ไง
เออแล้วแล้วมันลัทธิมันมันบูชาซาตานด้วยไอ้
มีมีรูปดาวดาวรูปดาวอะแบบวงวงแหวนดาวอะ
จูดี้เอ้ย
เอ้ยอย่าบอกนะว่า
ถ้าวงแหวนดาวก็บัฟโฟเมต
อันนี้จูดี้กับ ไอเอ็นวีอ่ะ
แสดงว่าลินดาอาจจะเป็นแบบนี้เหรอแบบเป็นแบบ
ไอ้ไม่ใช่ลินลินดากับไอเอ็นวี to be continue เชฟละ
เอา
จะติดต่อต่อไปทำไมมันจะ <laughs> แปลไทย จะติดต่อต่อไป
ขอบคุณมากที่เล่นเกมนี้
To be continue what the fuck
ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสวัสดีไม่ถอดตัวเราแล้วเจอใหม่ผ่านหน้าสวัสดี
โดยครั้งผีหัวหน้าพัฒนาเครื่องร่อนตัวสร้างเพลงประกอบ
บ๊ายบายครับ <laughs>